สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us
รายการที่จะมามอบสาระความรู้พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด
เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะพบกับแอมแปร์นะสุดาจันทร์พฤกษาค่ะ
แป้งสอนสวรรค์วงสัญญาค่ะ
ค่ะพี่แป้งคะทราบไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีการใช้ AI นะคะหรือว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์กันอย่างมากมายเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถวิเคราะห์ตรวจหาโรคมะเร็งในดวงตาได้อย่างแม่นยำเลยละค่ะ
AI นี้ส่งผลต่ออาชีพของคนเราได้ไม่เว้นแม้กระทั่งอาชีพที่ต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษอย่างหมอเลยเหรอคะเนี่ย ว่าแต่ว่าจะใช้ตรวจได้จริงเหรอคะ
จะจริงไม่จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันตัวนี้กันค่ะไบรอัน ชาวศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยเบเลอร์และทีม ได้เริ่มต้นพัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า White Eye Detector หลังจากที่เขาได้ค้นพบว่าลูกชายของเขาได้รับการตรวจพบโรคมะเร็งจอประสาทตาเมื่อตอนอายุ 4 เดือน ในขณะที่ซอฟต์แวร์สามารถตรวจพบสัญญาณในตาขาวตั้งแต่ตอนที่อายุเพียง 12 วันเท่านั้นด้วยเหตุนี้เองนะคะ เขาจึงได้เริ่มพัฒนาแอปพลิเคชัน ด้วยระบบ Machine Learning ในการวิเคราะห์รูปถ่ายกว่า 53,000 รูปนะคะ จากเด็ก 40 คน โดยที่ครึ่งหนึ่งในนั้นมีอาการทางตาจนค้นพบว่า หากมีจุดสีแดงในดวงตาจะบ่งชี้ว่าเด็กมีสุขภาพตาเป็นปกติค่ะ แต่หากพบจุดสีขาวก็สามารถสันนิษฐานได้ว่ามีแนวโน้มที่จอประสาทตาจะมีปัญหาค่ะ เป็นโรคมะเร็งจอประสาทตา เป็นต้อหรือ Coats disease โดยการทดสอบพบว่าแอปพลิเคชันนี้สามารถตรวจเจออาการได้เร็วกว่าหมอประมาณ 1 ปี 3 เดือนเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าแอปพลิเคชันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มันช่วยให้ผู้ปกครองสามารถตรวจสุขภาพตาของเด็กๆได้ ซึ่งหากพบว่ามีอาการที่ผิดปกติ ก็จะได้รักษากันได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
ไหนลองโหลดมาใช้ดูบ้างสิ
อย่าพึ่งค่ะใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแอปพลิเคชันเปิดให้ดาวน์โหลดได้ฟรีในระบบปฏิบัติการ iOS ค่ะ ส่วน Android ใจเย็นๆก่อนรอก่อนนะคะ
หุยถ้างั้นน่ะขอยืมโทรศัพท์มาโหลดหน่อยสิคะ
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าไว้หลังจบรายการแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะโหลดให้ได้ลองเล่นดูนะคะ แต่ว่าความรู้ของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีมาฝากแค่นี้นี่นา
อ๋อใช่ค่ะ ช่วงสาระน่ารู้วันนี้นะคะ มีเรื่องราวของเตาอบไมโครเวฟมาฝากค่ะ ใครจะไปเชื่อล่ะคะว่าเตาอบไมโครเวฟเนี่ยจะถูกพัฒนามาจากบริษัทผลิตอาวุธค่ะ
ใช่เหรอ หลอกกันหรือเปล่า
จะจริงหรือไม่จริง หรือว่าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจขนาดไหนติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ